เรื่องการดับสจ.โต้ง ในบ้านของบ้านใหญ่จังหวัดปราจีนบุรี บ้านของคุณสุนทรวิลาวัลย์หรือที่คนปราจีนเรียกกันว่าโกธรนั้น ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งว่า จุดเริ่มต้นเป็นแบบนี้แล้วจุดจบจะไปอย่างไร ต้องยอมรับความจริงนะว่าครอบครัววิลาวัลย์หรือครอบครัวคุณสุนทรวิลาวัลย์นั้น เป็นนักการเมืองอาวุโส วัยของคุณสุนทรขณะนี้ 84-85 ปีแล้วครับ เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข ลูกสาวก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการ คุณสุนทร ครองจังหวัดปราจีนบุรีมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน นายกอบจ.น้องสาวก็เคยเป็น ตัวคุณสุนทรเองก็เคยเป็น ลูกน้องที่เป็นสจ.อยู่ที่ปราจีนบุรีมีมากมาย กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ต้องไปพูดถึงครับ คุณสุนทรก็ต้องถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งของปราจีนบุรีที่รวบรวมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นมือไม้อันสำคัญของนักการเมืองในจังหวัดปราจีนบุรีไว้ได้มากพอสมควร ขณะนี้คุณสุนทรแทบจะไม่มี บ้านใหญ่บ้านไหนที่จะมาเป็นคู่แข่งขันของคุณสุนทรอีกแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อครับว่า เหตุการณ์ ดับสจ.โต้ง ที่บ้านคุณสุนทรนั้น เกิดขึ้นได้ แน่นอนที่สุดครับว่าถ้าใครได้ยินคลิปเสียงก่อนหน้านี้ ก็คงจะรู้ชัดเจนว่าเรื่องนี้หนีไม่พ้นเรื่องการเมืองท้องถิ่น โดยเฉพาะการเมืองท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่กำลังจะหมดวาระอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ และก็จะมีการรับสมัคร และก็จะมีการเลือกตั้งกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2568 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในบ้านไม่มีใครรู้ครับ ขณะนี้ ที่บอกว่าไม่มีใครรู้ก็เพราะว่า วันที่เกิดเหตุนั้น มีสองเหตุการณ์มาซ้อนกันอยู่ วันที่สจ.โต้งได้เข้าไปในบ้าน พร้อมกับรองนายกอบจ.คนหนึ่ง และอาจจะมีคนอื่นตามเข้าไปด้วยก็ตาม แต่ หลังจากนั้น มีการสนทนาเกิดขึ้น และที่คลิปเสียงที่ออกมานั้น เป็นที่รับรู้กันทั่วไปว่าสจ.โต้งเป็นคนเปิดโทรศัพท์ เพื่ออัดเสียงการสนทนา และโทรศัพท์นั้น ปลายสาย ไปถึงผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งในทางการเมืองครับ เสียงสนทนาทั้งหมดจึงถูกเผยแพร่ออกมา หลังจากที่ ดับสจ.โต้งแดดิ้นในบ้านของ โกธรหรือสุนทรวิลาวัลย์แล้ว พอคนต่างๆที่ติดตามสจ.โต้งเข้าไปในบ้าน รวมทั้งคนกลางซึ่งเป็นรองนายกอบจ.ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคนกลางที่จะพยายามเข้าไปเชื่อมให้สจ.โต้งกับ คุณสุนทรวิลาวัลย์นั้นหาข้อยุติให้ได้ในการเลือกตั้ง นายกอบจ.ในการส่งคนลงสมัครนายกอบจ.เพราะสจ.โต้งตั้งใจจะส่งภรรยาตัวเองลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่ก็มีข่าวเล็ดลอดออกมาว่า คุณสุนทรหรือโกธรจะลงเองบ้างหรือจะหาคนมาลง คุณสุนทรนั้นแน่นอนที่สุดครับว่า คงมีความวิตกกังวลอยู่พอสมควร ถ้าสจ.โต้งลงสมัครรับเลือกตั้ง และที่หัวใจที่สำคัญที่ทำให้คุณสุนทรวิตกกังวลก็เพราะว่า ถ้าสจ.โต้งเอาภรรยาตัวเองลงเฉยๆนั้น ไม่มีปัญหาอะไร คุณสุนทรสามารถ ที่จะพูดคุยได้แต่ภรรยาสจ.โต้งนั้น ถ้าจะลง ก็จะลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทย และใครๆทั้งปราจีนบุรีก็รู้ว่าขณะนี้โกธรหรือคุณสุนทรนั้น อยู่ฟากสีน้ำเงินหรือพรรคภูมิใจไทย เพราะฉะนั้น คุณสุนทรย่อมรู้ดีว่าถ้าภรรยาสจ.โต้งลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.นั้น กำลังสนับสนุน กระสุนดินดำทั้งหลายนั้นเพียบแน่นอนครับ ไม่มีขาดตกบกพร่องปัญหาจึงอยู่ตรงที่ว่าโกธรนั้นมีกระสุนดินดำเพียงพอหรือไม่ ที่จะสู้ศึกในครั้งนี้ นอกเหนือจากนั้น ก็มีข่าวกระเซ็นกระสายกันมาครับว่าทางสจ.โต้งและพลพรรคของสจ.โต้งนั้นเนี่ย เอาจริงแน่งานนี้ครับ โอกาสที่ บ้านใหญ่วิลาวัลย์จะเพลี่ยงพล้ำมีอยู่สูง นะ เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเกิดเหตุลักษณะนี้ในบ้านนั้น ไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่แน่นอนที่สุดต้องเป็นเรื่องการหาคนลงสมัคร นายกอบจ.ในคลิปสนทนานะครับนอกจากเรื่องหาคนลงสมัครนายกอบจ.แล้วยังเห็นมีเรื่องราว ทวงบุญคุณ ทวงความแค้น พูดความในใจกันเยอะมากและที่สำคัญที่สุด มีเรื่องตัวเลขเงินปริศนา20ล้านครับสจ.โต้งบอกว่า เอาไปให้พ่อดีกว่า ใครเป็นคนเรียกเงินสจ.โต้ง20ล้าน ถ้าสจ.โต้งจะลงสมัคร และ20ล้านนี้คือการไม่ให้ส่งใครมาลงสมัครแข่งหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้ส่งใครมาลงสมัครแข่งก็เอามา20ล้าน แต่สจ.โต้งพูดในคลิปชัดเจนได้ยินกันทั่วประเทศครับว่า จะเอาเงินนี้ไปให้พ่อดีกว่า พ่อแท้ๆของสจ.โต้ง ไม่ใช่พ่อบุญธรรมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จุดสุดท้ายจะอยู่อย่างไรนั้นอยู่ที่การสืบสวนสอบสวนของตำรวจครับ ว่าคนที่ถูกจับกุมไปทั้งหมดและยังอยู่ในเรือนจำขณะนี้ ไม่ได้รับการประกันตัว ซึ่งมีคุณสุนทรวิลาวัลย์รวมทั้งลูกน้องอีก 6 คนรวมเป็นทั้งหมด 7 คนนั้น ตำรวจจะมีพยานหลักฐานมากน้อยแค่ไหน แต่อย่าลืมนะครับว่าขณะเกิดเหตุ ไม่มีพวกของสจ.โต้งอยู่ในบ้านหลังนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นคำให้การใดๆของ 7 คนนี้ คงจะไม่เป็นประโยชน์ต่อสจ.โต้งแน่นอน คงจะเป็นประโยชน์ต่อตนเอง แต่อย่าประมาทตำรวจไทยนะครับ หลายครั้งตำรวจไทยสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน เอากองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าเป็นวิถีกระสุน ไม่ว่าเป็น DNA ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานในทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ จนสามารถเอาคนร้ายมาลงโทษได้ ทั้งๆที่ข้อมูลเชิงประจักษ์พยานนั้นไม่มีก็ตาม เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้จุดจบจะเป็นอย่างไร คนที่จะตอบได้ดีที่สุด น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลจากการสืบสวนและก็สอบสวนจากคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในครั้งนี้ครับ นั่นคือเหตุผลที่ว่า การเมืองเรื่องของท้องถิ่นในจังหวัดปราจีนบุรีครั้งนี้ เป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ เพราะการจากไปการสิ้นชีวิตของสจ.โต้ง ไม่ใช่กระทบเฉพาะแค่การเลือกตั้งนายกอบจ.เท่านั้นครับ แต่กระทบไปถึงการเมืองระดับประเทศ กระทบไปถึงผลประโยชน์ในจังหวัดปราจีนบุรีอีกมากมายที่ซุกอยู่ใต้พรม เจ้าที่ตำรวจจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ